สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ดิฉันกองการเพ็งพาณิชย์ค่ะ หรือว่าเรียกว่าการเฉยๆก็ได้นะคะ เออเรายังอยู่ในหนังสือเรื่องมหัศจรรย์ธรรมชาติบำบัดนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนาะ อี พี ที่แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องยินหยาง ส่วน อี พี นี้ก็จะพูดถึงเรื่องกระเพาะอาหารนะคะ ที่เป็นสาเหตุของโรคต่างๆมากมาย ที่ เกิดจาก การกินพฤติกรรมการกินของเรานะคะ ถ้าเริ่ม ถ้าพร้อมแล้วก็ เริ่มฟังกันเลยค่ะ
โรคกระเพาะอาหาร ต้นเหตุของโรคต่างๆ หมอแดงกล่าวไว้ว่าผู้ป่วยที่เข้ามาในดิอโรคยาคลินิกของผมกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีปัญหาเรื่องของระบบย่อยอาหาร โดยเฉพาะโรคกระเพาะ คนไข้หลายคนที่ผมบอกว่าเขาเป็นโรคกระเพาะ จึงเกิดอาการงงกันเลยทีเดียว เพราะเขาไม่เคยมีอาการปวดท้อง ไม่มีแผลในกระเพาะ ทำไม ถึงบอกเขาว่าเป็นโรคกระเพาะ ทั้งๆที่อาการของผู้ป่วย คือโรคปวดหลัง ปวดเอว ริดสีดวง หรือสะอึก เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคกระเพาะกันใหม่นะครับ โรคกระเพาะตามความเข้าใจของคนทั่วไปแล้วคือ อาการเจ็บท้อง ปวดท้อง หรือมีแผลในกระเพาะอาหารเนื่องจากทานอาหารไม่ตรงเวลา แต่โรคกระเพาะอีกประเภทหนึ่งคือ การที่กระเพาะทำงานได้ไม่สมบูรณ์ ระบบการย่อยอาหารไม่ดี มีแก๊สในกระเพาะอาหาร โรคกระเพาะที่ผมพูดนี่แหละครับ เป็นสาเหตุให้เกิดโรคต่างๆ เช่น อาการปวดหลัง ปวดเอว ปวดข้อ ปวดเข่า ริดสีดวง เก๊าท์ รูมาตอยด์ ไอ แม้กระทั่งสะอึก หรือโรคน้ำย่อยไหลย้อนกลับ ก็เกิดจากกระเพาะของท่านนี่แหละครับ เป็นไปได้ยังไง ผมจะอธิบายให้ท่านเข้าใจ โดยยกตัวอย่างสัก สองสาม โรคครับ คำว่าโรคกระเพาะในทางการแพทย์ตะวันตก หมายถึงการมีแผลในกระเพาะอาหาร มีเลือดออกในกระเพาะ หรือมีจุดในกระเพาะ โดยใช้การตรวจด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ แต่วิธีของเรานั้นใช้วิธีการตรวจ โดยการกดจุดหรือการตรวจด้วยเส้นลมปราณ เพื่อดูว่าในกระเพาะเรามีปัญหามีกรดมีแก๊สมากหรือไม่ กระเพาะที่มีปัญหาหมายถึงกระเพาะที่ไม่สามารถย่อยอาหารได้สมบูรณ์ หรือกระเพาะมีธาตุไฟอ่อน ไม่สามารถทำงานได้อย่างปกติ ทำให้เกิดการหมักในกระเพาะ และเป็นสาเหตุให้เกิดพิษในกระเพาะจนแน่นไปหมด พลังของกระเพาะ ตามปกติจะไหลลงตามลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และถ่ายออกมา แต่ถ้าเกิดพิษขึ้นในร่างกาย พลังของกระเพาะท่านจะดันขึ้นมา ทำให้เกิดอาการสะอึก ไอ มีคนไข้ของผม ไอมาตลอดรักษายังไงก็ไม่หาย เพราะส่วนใหญ่เราไปคิดว่าอาการไอเกิดจากการมีเสมหะหรือเจ็บคอ แต่กระเพาะต่างหากที่เป็นตัวทำให้เกิดปัญหา เป็นไปได้อย่างไร จากการที่ได้พูดคุยกับผู้ป่วยแล้วพบว่าผู้ป่วยมักทานอาหารพร้อมดื่มน้ำตาม สามถึงสี่ แก้ว ระหว่างทานอาหาร การดื่มน้ำระหว่างการทานอาหารนี่แหละครับ คือสาเหตุของอาการไอ เมื่อท่านทานอาหารเข้าไปแล้ว กระเพาะจะต้องมีไฟในการย่อยอาหาร แต่ท่านกลับคิดว่าการทานน้ำเข้าไปเยอะๆ จะช่วยให้ย่อยได้ดีขึ้น นั่นไม่ถูกต้องนะครับ เพราะจะทำให้อาหารไม่ย่อยและเกิดการหมักหมมในกระเพาะอาหาร เมื่อท่านทำอย่างนี้หลายๆวันติดกัน การหมักมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเกิดเป็นพิษในกระเพาะ ทำให้ลมดันขึ้นมาตามคอ ระคายคอ คันคอ ทำให้เกิดอาการไอ ถึงทานยาแก้เจ็บคอก็ไม่หาย เพราะมันไม่ได้เกิดจากคอของท่าน แต่เกิดจากกระเพาะอาหาร บางครั้งก็มีกลิ่นของเสียที่เกิดจากการหมักติดออกมาด้วย กลายเป็นกลิ่นปาก ไปหาหมอฟันขูดหินปูน ยังไงก็ไม่หายหรอกครับ คนไข้รายหนึ่งของผมเป็นโรคสะอึก สะอึกตลอดเวลามาสี่ปีแล้ว รายนี้กลับกันคือ ดื่มน้ำน้อยเกินไป เขามีน้ำหนักตัว ห้าสิบ กว่ากิโลกรัม แต่ทั้งวันดื่มน้ำแค่แก้วเดียว เขาดื่มน้ำน้อยเกินไป เมื่อดื่มน้ำน้อยเกินไปแล้วก็ทำให้เลือดข้น อวัยวะในร่างกายก็เกิดปัญหา ระบบร่างกายเรานั้นประกอบไปด้วยธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ อากาศ ต้องสมดุล แต่ถ้าท่านมีน้ำในร่างกายน้อยเกินไป ไฟในร่างกายก็รุนแรงมาก ธาตุดินหรือเนื้อหนังมังสาเราก็จะแข็งไปหมด ลมในร่างกายก็จะโหมทำให้เกิดอาการสะอึกขึ้นมา นี่แหละครับ คือสาเหตุ ฉะนั้นผมก็เลยทำให้คนไข้รายนี้แก้ปัญหาโดยการดื่มน้ำให้ถูกต้อง เช้ามาดื่มน้ำ สองถึงห้า แก้ว ไม่ดื่มน้ำระหว่างการทานอาหาร และดื่มน้ำให้ปริมาณพอดีกับน้ำหนักตัว อาการสะอึกก็จะค่อยๆดีขึ้น หลายท่านคงสงสัยว่า เอ๊ะ ยังไงกัน ดื่มน้ำมากก็ป่วย ดื่มน้ำน้อยก็ป่วย ท่านควรดื่มน้ำให้ถูกต้องครับ โดยดื่มน้ำให้เหมาะกับน้ำหนักตัวของท่าน โดยเอาน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมของท่านคูณด้วย สองจุดสอง หารด้วย สอง และคูณด้วย สามสิบ ค่าที่ออกมาจะมีค่าเป็นมิลลิลิตร ในวงเล็บ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เท่ากับ หนึ่ง ลิตร ได้ผลเท่าไหร่ท่านก็ควรดื่มน้ำเท่านั้นต่อวันครับ น้ำ หนึ่ง ลิตร เท่ากับ ห้า แก้ว เดี๋ยวจะเขียนสูตรไว้ข้างล่างนะคะ ร่างกายคนเราต้องมีน้ำถึง เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ในเลือดก็เช่นเดียวกัน ต้องมีน้ำ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดในตัวข้น หัวใจก็จะทำงานหนัก อวัยวะภายในก็จะขาดเลือด พอเลือดจะต้องมีน้ำ พาของเสียในตัวท่านออกมา ทั้งปัสสาวะอุจจาระก็ต้องใช้น้ำเช่นเดียวกัน การย่อยอาหารก็ต้องใช้น้ำ เมื่อไม่มีน้ำอาหารก็ย่อยไม่ได้ เมื่อย่อยเสร็จแล้วก็ต้องมีการดูดซึม สู่ม้าม ถ้าไม่มีน้ำ ม้ามก็ไม่สามารถดูดซึมอาหารส่งไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ เส้นเอ็นหรืออวัยวะก็จะขาดอาหาร ขาดเลือดทำให้เกิดอาการเจ็บป่วย แข็งตึงตามมา ถ้าท่านเกิดปัญหาอย่างนี้แล้ว ก็ควรแก้ไขด้วยการดื่มน้ำให้ถูกต้อง ให้เหมาะกับร่างกายที่ต้องการ สิ่งที่ผมอยากแนะนำคือ ทุกเช้าหลังตื่นนอน ท่านควรดื่มน้ำก่อนแปรงฟัน สองถึงห้า แก้ว เพื่อให้ร่างกายได้ชำระล้างสิ่งสกปรกออกมา ก็เปรียบเหมือนเวลาเราเข้าห้องน้ำ ขัดทำความสะอาดเรียบร้อยแต่ไม่ราดน้ำ สิ่งสกปรกมันก็ไม่ออกไป แล้วทำไมต้องดื่มน้ำก่อนแปรงฟัน ก็เพื่อไม่ให้ท่านลืม บางคนตื่นแล้วก็ทำนู่นทำนี่จนลืมดื่มน้ำ และยังเป็นการเว้นระยะการดื่มน้ำในการทานอาหารให้ห่างกันอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง ไม่ควรดื่มน้ำระหว่างทานอาหาร ควรดื่มน้ำให้ถูกเวลา อย่าดื่มน้ำตอนที่ท้องอิ่ม ให้รอสัก สี่สิบ นาที ค่อยดื่มน้ำต่อไปได้ เพราะจะทำให้เกิดการหมักหมมในกระเพาะอาหาร และทำให้เกิดอาการต่างๆอย่างที่ผมพูดมานั่นแหละครับ อีกตัวอย่างหนึ่งของการดื่มน้ำมาก และทำให้เกิดอาการเจ็บป่วย คนไข้ของผมรายหนึ่ง เธอจบการศึกษาจากต่างประเทศ ทำให้ติดพฤติกรรมในการทานอาหารของฝรั่งมา คือชอบทานสเต็ก ชอบของปิ้ง ของย่าง ทานอาหารประเภทเนื้อและไข่ ดื่มน้ำวันละหนึ่งลิตร ดื่มน้ำอัดลมวันละสิบกระป๋อง และชอบทานช็อกโกแลตเป็นชีวิตจิตใจ พฤติกรรมในการทานอาหารนี้มีผลทำให้เธอเป็นมะเร็งที่เต้านม เมื่อสี่ปีที่แล้ว เธอต้องไปผ่าตัดมะเร็งออก ฉายคีโม เพื่อรักษามะเร็ง แต่ปัจจุบันนี้เธอกลับเป็นมะเร็งที่เต้านมอีกข้าง ทั้งที่ได้รับการรักษาอย่างดี ทานยาอย่างดี แต่ผู้ป่วยไม่เปลี่ยนพฤติกรรมในการทานอาหาร เธอชอบดื่มน้ำระหว่างการทานอาหาร ทานน้ำเยอะๆทั้งวัน ก็ทำให้กระเพาะมีปัญหา พลังการย่อยหย่อนพิการ อาหารจึงกลายเป็นของเสีย เลยทำให้เกิดมะเร็งขึ้นมาอีกครั้ง จากการที่ผมไปกดจุดต่างๆ ตามร่างกายปรากฏว่า เธอเจ็บปวดมากทุกจุดที่กด วิธีการรักษาคือ ทำให้ลมที่อัดแน่นอยู่ในกระเพาะตามเส้นเอ็นออกไปให้ได้ก่อน เพื่อให้เลือดลมไหลเวียนให้ได้ ผมจะเปรียบร่างกายคนเรากับแม่น้ำ เมื่อแม่น้ำมีอะไรไปอุดตัน ถ้าจะทำความสะอาด ก็ต้องทำการเก็บขยะออกจากแม่น้ำนั้นเสียก่อน เพื่อให้น้ำไหลเวียนได้สะดวก การนวดสามารถช่วยรักษาโรคต่างๆได้ เปรียบเสมือนการไล่ขยะในร่างกาย โดยเฉพาะการนวดเท้า เป็นการบำบัดร่างกายให้เลือดลมในร่างกายหมุนเวียนสะดวก หรือที่เรียกว่าการกดจุดสะท้อน ซึ่งจะเป็นการบำบัดทั้งร่างกายไม่ว่าจะกระเพาะ ม้าม ปอด ไต เพื่อให้อวัยวะต่างๆทำงานได้ดีขึ้น เมื่อนวดเท้าแล้วก็จะทำการกดจุด เพื่อดูว่าจุดไหนมีลมอัดแน่น เมื่อมีลมอัดแน่นอยู่ ก็จะทำให้ร่างกายเกิดพิษ และเป็นปัญหาขึ้นมาได้ ถ้าท่านอยู่บ้าน ก็อาจจะให้คนในบ้านช่วยนวดให้ หรือใช้การประคบร้อน หรือแช่เท้าในน้ำเพื่อให้เลือดลมเดินสะดวก สำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะต้องถ่ายทุกวัน ต้องเอาของเสียนี้ออกไปให้หมด อย่าหมักหมม สองวันสามวัน ท่านอาจจะทานยาถ่าย หรือทำดีท็อกซ์เพื่อช่วยให้ขับถ่าย ให้ได้ติดต่อกันสักสิบวัน ขับถ่ายพิษออกมาให้หมด อีกโรคที่เป็นกันมากมายเหลือเกิน คือโรคปวดหลัง เรียกได้ว่าเป็นโรคที่ติดอันดับท็อปฮิตเลยทีเดียว สาเหตุของอาการปวดหลังก็คือ จากการที่กระเพาะของท่านมีปัญหา ทำไมจึงเกี่ยวข้องกับกระเพาะอีกแล้ว เพราะถ้ากระเพาะอาหารไม่ย่อย ก็จะเกิดลมอัดแน่นที่หน้าอก และที่กลางหลัง ทำให้เกิดอาการปวดหลัง คนไข้ของผมรายหนึ่งอายุ เจ็ดสิบ กว่าปี มีอาการปวดหลัง หลังค่อม มือไม้สั่น ไปหาหมอ เขาก็ให้ใส่ที่รัดหลัง แต่จากการสอบถามแล้ว พบว่าผู้ป่วยชอบทานทุเรียนมาก ลูกๆหวังดีก็เลยซื้อทุเรียนไปให้กินทุกวัน ร่างกายท่านก็ร้อน เกิดลมในกระเพาะแน่นในร่างกายทำให้เกิดอาการปวด ต้องทำการกดจุดไล่ลมในร่างกาย นวดหรือทานสมุนไพรที่ช่วยในการย่อยอาหาร หรือบางท่านที่มีอาการปวดเอว ปวดหลัง ท่านอาจจะคิดว่าเป็นเพราะกระดูกทับเส้น แล้วต้องทำการผ่าตัด มีวิธีสำรวจตัวเองว่าเป็นกระดูกทับเส้นจริงๆหรือไม่ ให้ท่านนอนหงายราวกับพื้น แล้วยกขาทีละข้าง ถ้าติดขัด ถ้าติดขัดหรือมีอาการปวดมาก จนยกขาไม่ขึ้นก็อาจจะแสดงว่ากระดูกทับเส้น แต่ถ้ายกได้ เพียงแต่มีการปวดบ้าง เส้นตึงบ้าง แสดงว่าท่านไม่มีกระดูกทับเส้นแน่นอน วิธีการรักษาการปวดหลังง่ายๆครับ ท่านต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของท่าน โรคส่วนใหญ่แล้วเกิดจากน้ำทั้งนั้นครับ ควรดื่มน้ำให้ถูกต้อง ดื่มน้ำให้พอเหมาะกับน้ำหนักตัวของท่าน ไม่ดื่มน้ำระหว่างทานอาหาร เพื่อให้กระเพาะทำการย่อยอาหารได้ และหาเวลานวดกดจุด เพื่อไล่ลมและขจัดขยะออกจากร่างกาย เท่านี้อาการเจ็บป่วยของท่านก็จะค่อยๆดีขึ้นครับ ก็จบไปแล้วนะคะกับ อี พี ที่สองของเรา โรคกระเพาะอาหารต้นเหตุของโรคต่างๆ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าอาการปวดหลังปวดเอวปวดข้อปวดเข่าริดสีดวงเกาต์รูมาตอยด์ไอแม้กระทั่งสะอึกหรือโรคเอ่อเกิดน้ำย่อยไหลย้อนกลับ โอ้หรือจะเป็นแม้กระทั่งมะเร็ง โอ้ my god เกิดจากโรคกระเพาะจริงๆเนี่ยนะ ถ้าไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ก็คงไม่รู้เลยนะคะเนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะ มีเข้าข่ายตัวเองบ้างหรือเปล่า พฤติกรรมการกินเป็นยังไงบ้าง ลองสังเกตดูนะคะว่า เอ่อ โรคที่เราเป็นอยู่ เป็นเรื้อรังอยู่ บางทีอาจจะเกิดจากพฤติกรรมการกินของเราก็ได้นะคะ อย่างเช่น เอ่อ อย่างประสบการณ์ตรงนะคะ ที่เกิดจากการเลย ช่วง มีช่วงหนึ่ง ช่วงเร็วๆนี้ ช่วงไม่นานมานี้นี่แหละค่ะ คือการเริ่ม เริ่มกินข้าวแซ่บขึ้นนะคะ <laughs> ก็คือกินคำใหญ่ขึ้นจากปกตินะคะ แล้วก็เคี้ยวไม่ละเอียดเหมือนแต่ก่อน ใช่ มาแบบสักพักใหญ่ๆเลยแหละ มันก็ทำให้เรากินได้เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าเราใช้เวลาในการเคี้ยวแป๊บเดียว มันก็ยิ่งทำให้เราเอ่ออิ่มช้าลงนะคะ แล้วเราก็ได้รับอาหาร ได้รับอาหารที่มากขึ้น แต่ว่าก็ใช้พลังงานเท่าเดิม นั่นแหละ มันก็อ้วนด้วย แล้วก็มันก็ทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำให้กระเพาะอาหารใช้เวลาในการย่อยนานขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เราไม่สามารถกินแป๊บๆ แล้วก็ไปนอนได้เหมือนแต่ก่อน <laughs> นั่นแหละค่ะ ไอ้กรดไหลย้อนก็ตามมา แล้วก็เจ็บคอ เพราะว่ากินชิ้นใหญ่ไป แล้วก็อะไรอีก ก็เลยเริ่มปรับตัวเองนะคะ ช่วงนี้ก็กลับมากินอาหารแบบคำเล็กลงนะคะ แล้วก็เคี้ยวให้ละเอียดเหมือนเดิม เหมือนแต่ก่อน ค่ะ
ต่อไปนะคะ ในบทต่อไปก็เราเราจะพูดถึงหอบหืดหายขาดได้ อันนี้เป็นหัวข้อของเขานะคะ จะพูดถึงว่ามีสาเหตุและการรักษาโรคหอบหอบหืด ยังไงบ้าง ทำไมถึงป่วยเป็นหอบหืด ทั้งๆที่อาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี บ้านที่สะอาด กินดีอยู่ดี ที่นอนไร้ไรฝุ่น ก็แล้วก็ยังเป็นอยู่ ประมาณนี้นะคะ บทต่อไป รอติดตามชม ติดตามรับฟังได้ใน ช่อง YouTube การกองการค่ะ
ถ้าคำพูด การอ่าน น้ำเสียง
Production
ตรงไหนที่ไม่เหมาะสมหรือไม่ถูกต้องนะคะ ก็ขอกราบขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถแนะนำนะคะเข้ามาได้เนาะ การจะยินดีนำไปปรับใช้พัฒนาในคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นค่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่สละเวลามารับฟังกันจนจบเนาะ ถ้ามีคำถามหรือว่าคำแนะนำคำติชม ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะคะ จะนำไปพัฒนาให้ดีขึ้นค่ะ หรือใครอยากให้อ่านเรื่องอะไร คอมเมนต์หรือ direct มาได้เลยนะคะ สารบัญของเล่มนี้นะคะ จะอยู่ใน อี พี ที่หนึ่งค่ะ
เพราะการจะหยิบยกมาแค่บางหัวข้อเท่านั้นนะคะ ไม่ได้จะอ่านทั้งหมดเนาะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากโดเนทนะคะ ก็สามารถโดเนทได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งบัญชีไว้ข้างล่าง จะเป็นค่าขนม ค่าน้ำ ค่าโปรดักชั่น ก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้านะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สูตรการหาปริมาณน้ำที่เหมาะสมในแต่ละวันนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ด้านล่างนะคะ ใน description นะคะ แล้วก็จะทำ Index ไปข้างล่างให้ด้วยนะคะ จะได้สะดวกในการย้อนกลับมาดู ย้อนกลับไปฟังนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ